โลเทนโลโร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 ฮัลโหลไม่ฮัลโหลไม่ watching I'm name penguin no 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 I'm สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับจุกผมเหมือนเดิม AiMawin เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเจ้าตัวละครหนึ่งตัวละครไตตัวละครอะไรตัวละครสีม่วงตัวละครตัวนี้ตัวละครตัวนี้ 10,000 บาทเฮ้ย 10,000 ในการวางเป็นตัวละครใหม่ใน Skibidi Toilet Tower Defense ซึ่งมันจะอยู่ในอีเวนต์นะครับ Galaxy Event ที่จะหมดใน 9 วัน ใน Galaxy Event นี่มีตัวละครอะไรกันบ้าง ก็จะมีเจ้า Astronaut Man แล้วก็มี Topper Camera Man มี Astro Titan Camera Man แล้วก็ Galactic Tri Titan แน่นอนครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเจ้า Galaxy Tri Titan เนาะซึ่ง ก็ในคลิปนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากได้เจ้า Galaxy Tri Titan นี้นะครับ Fz Shop ร้านของผมเนี่ยมีขายนะครับ เจ้าตัวละครใหม่อย่าง Galaxy Tri Titan แล้วก็เป็นพวกตัวละครอื่นๆมากมายในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Skibidi Toilet Tower Defense นะครับ แล้วก็วันนี้เรามีโค้ดกันด้วย โค้ดก็ผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยครับ AiMawin love you นะ ซึ่งมีจะได้จำนวน 5 บาท แล้วก็นำไปสุ่มกล่องสุ่มเล่น หรือจะนำไปสุ่มวงล้อ Skibidi ลุ้นตัวละครสุดโหดหรือจะเป็นกล่องสุ่ม cosmic สุดเฟี้ยว โอเค เราไปดูคลิปกันต่อตอนก่อเลยดีกว่านะครับ โอเคนะ หลังจากที่เราเนี่ยพูดกันมามากพอแล้ว เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า ตัวละครใหม่จะตึงจะโหดจะเฟี้ยวขนาดไหน โอเคเรามาแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยคลิปอาจจะดำเนินการไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าผมแขนด้วน ผมแขนหัก ก็จะทำให้การดำเนินคลิปเนี่ยลำบากนั่นแหละว่ามันไม่ใช่ปัญหาสำหรับ AiMawin นะแน่นอนสำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็บอกได้เสมอ ตอนนี้เจ้าแสงไฟสว่างสุดโหดและโหดร้าย ได้ทำการยิงปิ้วปิ้วปิ้วใส่เรา toilet มากมาย นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มไปฟาร์มไปยาวๆเลยท่านผู้ชม ยาวยาวไปยาวไป ยาว go go รอไปยาวไปครับท่านผู้ชม ยาวไปยาวไป ตอนนี้นะครับก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม ผมก็คิดว่าอาจจะต้องฟาร์มเงินอีกสักแป๊บหนึ่งแป๊บหน่อย go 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 เอา go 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 อีกนิดนึงครับ ผมขอเอาเก็บฟาร์มให้สุดก่อน เอาจริงตอนนี้ผมจะมาเก็บตังค์เพื่อราวหน้าเนี่ยผมจะได้เอาตัวลงแล้ว ผมจะใกล้จะได้รู้แล้วอันนี้ผมเอาตัวลงได้แล้วผมเหมือนกับจบราวนี้ปุ๊บ มันตัวใหญ่มาก ปุ๊บ เปิดตัวครับ เจ้าตัวละคร ที่ มาใหม่จะจัดการเหล่า Skibidi ด้วยความไวแสงอันแรงกล้า โอ้ อันนี้จริงๆนะเนี่ยมันจัดการเร็วมากเนี่ยท่านผู้ชม เห็นปะเห็นปะเห็นปะภาพสั่นเนี่ยยิงปิ้วปิ้วปิ้วเอายิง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 เข้าไปยิงเข้าไปเอ้ายิงเข้าไปเฮ้ยท่านผู้ชมมันยิงเร็วมากๆมันโหดใช้อัปเกรดขั้นถัดไปเนี่ยจะใช้เงินทั้งหมด 15,000 นะครับอันนี้ครับมันต้องอัปเกรดขั้นถัดไปเนี่ยใช้เป็น 15,000 เป็น 20,000 นะเนาะซึ่งต้องใช้เงินเยอะมากนะครับ 15,000 เนี่ย เยอะมากซึ่งถามว่าเราชิวไหมเราชิวครับเราฟาร์มเราตอนนี้ฟาร์มเราเต็มทุกตัวแล้วต่อไปก็จะเป็นการอัปเกรดเจ้าตัวละครนี้นะครับเดี๋ยวเรา มากดอัปเกรดกัน กดเงินไม่พออันนี้คืออะไรเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้เป็น skill มันนะ เป็น skill ชื่ออะไรอะ กระบาดเหรอ คือเลเวลเรายังไม่ถึงนะตัวละครก็ต้องเข้าใจว่าเลเวลมันยังไม่ถึงผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ สักเท่าไหร่เพราะว่า มันยังเลเวลไม่ถึงนะก็แอบเสียใจเล็กน้อยว่าเลเวลมันไม่ถึง เศร้ามากเงินเรามี 19,000 แล้วท่านผู้ชมเรากดอัปเกรดกัน ตอนนี้อัปเกรดเนี่ยมันเป็น damage 20,000 นะระยะ 50 cooldown 0.8 โกงนะถือว่าใช้ได้เราต้องอัปเกรดขั้นต่อไปจำนวน 25,000 ไป ในขณะนี้ก็ยืนดูมันเนี่ยยิงใส่เหล่า toilet ด้วยความโหดเหี้ยมและอำมหิต มันเป็นสิ่งที่สุดยอดมหัศจรรย์มากๆโดยที่ผมไม่ต้องยืนทำ ไม่ต้องทำอะไรเลย สุดยอด มากๆ OM ฮีโบปูปูปูอันนี้ค่อนข้างไปเรื่อยแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างช้านะผมกด skip เลยดีกว่าตรงนี้ก็ดูมันจัดการนะครับท่านผู้ชมดูสังเกตจากกล้องตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนก็ตาม ที่ออกมาจากตรงนั้นไม่มีตัวไหนรอดเลยสักตัวหนึ่ง เห็นไหมท่านผู้ชมมันเร็วนะครับเนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นอีกหนึ่งตัว cosmic ที่ดีมากๆเลยนะบอกตรงๆว่ามันดี ดีแค่ไหนก็หาซื้อกันได้โอเคผมว่ามัน 20,000 แล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ 20,000 แล้วผมก็กดไปปุ๊บกดอัพเงินไม่พออ้อพอแล้วกดเลย กดเรียบร้อยท่านผู้ชม อุ้ย ผมรู้มันกด E มันกด Q มันดอได้เนี่ยผมยืนถ่ายแอคคู่กับมันนะ เห็นไหมด้วยความที่มันโหดเหี้ยมอำมหิตมันเท่มากๆตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งอัปเกรดไป 25,000 นะท่านผู้ชมตอนนี้ damage ของมันเพิ่มเป็น 30,000 ระยะ 60 แล้วก็ cooldown 0.6 นะฮะซึ่งถ้าเราอัปเกรดต่อไปในขั้นต่อไปเนี่ย 50,000 นะครับ ก็เราจะได้ damage เพิ่มเป็น 50,000 นะครับระยะเป็น 70 แล้วก็ cooldown เนี่ยเป็น 0.5 ถามว่าดีไหมดีมากๆกอไก่ล้านตัวเห็นไหมจากที่ผมมุมจากมุมด้านนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะก็จะได้เห็นว่า มันไม่มีตัวไหนแทบจะรอดออกมาได้ ถามว่าชิลไหมผมปล่อยยืนเฉยๆก็ผ่านไปได้ง่ายๆ เพราะตัวละครนี้มันแข็งแกร่งและทรงพลังยังไงนะครับผม ระหว่างนี้ก็จะเป็นการที่ดีที่เราจะต้องรอมันนะครับ ตัวละครใหม่สุดเฟี้ยวโหดๆมากๆ แล้วก็ ต้องรอเงินอีกนิดหน่อยจะได้อัปเกรดแล้วนะครับ ก็รอต่อไปรอสักครู่หนึ่งนะครับ ใกล้จะเรียบร้อย 50,000 เป็นที่เรียบร้อย เราจะมากดอัปเดตกันเลยดีกว่า อัปเกรดไปปุ๊บ ค่าไปนี่100,000เลยนะท่านผู้ชม จะทันไหมเนี่ย เงินผมไม่รู้ผมจะทันไหมนะ มันจะทันอัปเกรดถึงไหม ผมไม่แน่ใจ แต่ขอให้มันทันแล้วกัน ถ้าไปเนี่ย damage 50,000 นะครับ ระยะ 70 cooldown 0.5 สุดยอดมากๆ ผมไม่รู้ว่าเงินผมจะถึงทันไหมเนี่ย นะ ซึ่งถ้าเงินไม่ทันทำไงได้บ้าง ขายตัวนี้ได้แค่800ไม่ทันอยู่แล้ว นะครับ เราก็ต้องทำใจ เลยครับ บอกเลยว่ามันตอนนี้ wave 33 แล้วเห็นไหมครับว่ามันจะโผล่มาเยอะแค่ไหน ตัวละครทั้งหมดของผมถูกจัดการด้วย Galaxy Tri Titan นะครับ มันโหดมาก ดูมันฟาดเรียบ เก็บเรียบนะคะ เห็นมาเงียบๆฟาดเรียบระวังไว้นะ นะครับ แบบนี้เลยเพลงนี้แบบ อย่าคือเอาเพลงขึ้นนะฝากคนต่ออย่าเอาเพลงขึ้น เดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็เรียบมากบอกเลย เห็นไหมท่านผู้ชมมัน สุดยอดมาก เดี๋ยวผมเป็นกล้องให้ ถึงแม้ผมจะมีแขนเดียวแต่ผมก็ยังทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูได้เนี่ยผมเรียกสุดยอด สุดยอดจริงๆเลย ถามว่าผมไปโดนอะไรมาผมเหลือแขนเดียว ผมข้อมือหักนะครับ ข้างขวา ก็ใช้เวลาอีกนานนะครับ1 เดือนกว่าจะหาย ผมเพิ่งรู้ว่ามีกดปุ่ม speed ตรงด้านนี้ ซึ่ง ถามว่าผมกดไหม ไม่กดครับท่านผู้ชม ซึ่งมันจะทันไหม มันจะทันให้ผมได้อัปเกรดถึง 100,000 หรือเปล่านะ ซึ่งผมว่ามันต้องทันแล้วแหละ โห ตอนนี้คือ ยังไม่เทิร์นยังเดินมาไม่ถึงตรงที่ผมยืนด้วยซ้ำเนี่ย คือไม่มีตัวละครไหนเดินมาถึงตรงที่ผมยืนเลยด้วยซ้ำ มัน สุดยอดมาก นะครับผู้ชม ผมยืนเฉยๆก็ชิลมากเลยนะ ใกล้ละมันใกล้ละ อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงนะ จะกดอัปเกรดแล้วนะ 100,000แล้ว กดอัปเกรดปั๊บ Max Level นะครับ Max Level นะครับ อันนี้ผมกดปิด auto skip ไปก่อนนะ Max Level เนี่ย damage อยู่ที่ 75,000 ระยะ 80 และ cooldown 0.41 ที่ใช้การอัปเกรดตะกี้นี้ เป็นจำนวนเงิน 100,000 ถามว่าดีไหม แน่นอนครับ ผมจะตอบคำเดิมว่า มันดีมากมากดีสุดๆ ตัวนี้แข็งแกร่ง นะครับ นี่เราจะมาดูกันว่าจะมี unit ตัวไหนเนี่ยผ่านมาถึงตรงที่ผมยืนอยู่บ้าง ก็คือมันจะไม่มีทางได้เลยจากที่ผมยืนอยู่แน่นอน 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่มีทางขยับมาถึงตรงที่ผมยืนอยู่ เพราะว่ามันไม่ถึงอยู่แล้วเห็นไหมครับ มันแม้แต่จะออกมาก็ออกมาลำบากยากเข็ญ เป็นหนึ่งในสิ่งที่สุดยอดมหัศจรรย์ใน Skibidi Toilet Tower Defense อันนี้คือผมพูดไปเรื่อย แต่ว่าขอบคุณที่ฟังจนจบนะ ผมพูดไปเรื่อยจริงๆ โอเคนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าตัวละครนี้สุดยอดมากๆนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครนี้ก็ Fz Shop ของเรามีขายสนับสนุนร้านของผมด้วย ร้านผมเอง ร้านเล็กน้อยๆก็ผมรับกดเก็บพาเลท7ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากกดแบบนี้ก็รับเหมือนกัน โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again barrel chop chop.